TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังจากที่พวกเขาได้ดูคู่รักชาวลอนดอนอย่างมอลลี่และแมทบอกเล่าความประทับใจที่เขาได้กลับมาเที่ยวที่กรุงเทพอีกครั้ง มอลลี่และแมทได้เผยแพร่คลิปนี้ผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา พร้อมกับตั้งชื่อคลิปแปลเป็นไทยได้ประมาณว่า สัมผัสแรกที่กรุงเทพในปี สองพันยี่สิบสอง ไม่อยากจะเชื่อว่าเมืองไทยจะเป็นแบบนี้คลิปนี้มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วเกือบเกือบ หนึ่งแสนวิว ซึ่งทั้งคู่ได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย พวกเราใช้เวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงเที่ยวเล่นอยู่ในกรุงเทพ ได้ออกไปท่องเที่ยวทางน้ำ ด้วยการนั่งเรือ ให้อาหารปลา ไปตลาดที่เต็มไปด้วยสตรีทฟู้ด ได้นั่งรถตุ๊กๆ ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆจากการกินอาหารชั้นเลิศ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับการท่องเที่ยวให้กับคนอื่นๆด้วย แมทบอกว่าหลังจากผ่านมาแล้วเกือบ ห้า ปี ตัวเขาเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะได้กลับมาที่กรุงเทพอีกครั้ง ที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาหลงรักการเดินทางท่องเที่ยว ประเทศไทยทำให้เขาหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ เพื่ออัพลง YouTube เขากลับมาเพื่อทำให้ชาวโลกได้เห็นว่าที่นี่คือประเทศที่สวยงาม และอาจจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อท่องเที่ยวตั้งแต่เหนือจรดใต้ของประเทศไทยและสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของพวกเขาในการกลับมาเที่ยวที่เมืองไทยเป็นครั้งที่สอง มอลลี่และแมทเริ่มที่การเที่ยวอยู่ในกรุงเทพ ทั้งคู่ได้ไปเที่ยวที่ตลาดช่างชุ่ย ไปร่องเรือให้อาหารปลา ไปหาของอร่อยกินที่ไอคอนสยาม และตลาดกลางคืนจ๊อดแฟร์ ไปเดินกินของอร่อยที่เยาวราช ไปนั่งดินเนอร์ที่สกายบาร์ และตบท้ายด้วยการกินอาหารในร้านอาหารสุดหรูในตอนท้ายคลิป มอลลี่บอกว่ามันช่างเป็นวันแรกที่น่าตื่นเต้นมากๆ ในเมืองที่ดูวุ่นวายแบบนี้ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube จากทั่วโลก ที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ผมรักประเทศไทย ที่นั่นคือดินแดนแห่งเวทมนต์ สะกดทุกคนให้หลงรักผมแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้กลับไปที่นั่นอีกครั้ง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นปีหน้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันคิดถึงประเทศไทย ที่นั่นเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมมาก คนไทยน่าทึ่งและน่ารักมาก สถานที่ท่องเที่ยวของที่นั่นก็น่าอัศจรรย์แบบสุดๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปยาวมาก แต่มันก็คุ้มค่าที่ได้ดู กรุงเทพมหานคร ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าประทับใจแห่งหนึ่งสำหรับคุณจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมปฏิเสธไม่ได้เลยว่า กรุงเทพคือหนึ่งในเมืองโปรดของผม สุดยอดอาหารข้างทาง ราคาไม่แพงและอร่อยมาก ผมรอเกือบจะไม่ไหวแล้วที่จะได้ไปเที่ยวที่กรุงเทพอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคิดถึงประเทศไทยนะ ทั้งบรรยากาศของเมืองและอาหารของพวกเขาด้วย แต่ที่นั่นคนเยอะมาก และมันก็คือเหตุผลที่ทำให้ผมรู้สึกไม่อยากไปเที่ยวที่นั่นอีก แต่ผมก็อดคิดถึงการช้อปปิ้งและอาหารของพวกเขาไม่ได้จริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว ดูแล้วฮึกเหิมมาก พวกคุณทำให้มันดูสนุกมาก เราก็รักกรุงเทพเหมือนกัน และหวังว่าจะได้กลับไปที่นั่นในไม่ช้านี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูแล้วมีแต่อาหารที่น่ากินทั้งนั้นเลย และประเทศไทยก็ขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของผัดไทยอีกด้วย ฉันชอบไปที่นั่นมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบโรงแรมที่คุณพักอยู่มากๆเลยนะ และดูเหมือนว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่น่าไปเที่ยวมากๆอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราเสียใจมากที่ไม่ได้ไปตลาดและบาร์บนเครื่องบิน และรู้สึกทึ่งมากที่กรุงเทพมีสิ่งใหม่ๆแบบนี้เกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันยากที่จะปฏิเสธว่าที่นั่นคือปลายทางที่น่าทึ่งสำหรับคนที่รักการกินเป็นชีวิตจิตใจ ขอให้สนุกกับการเดินทางของคุณนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว พวกคุณได้เริ่มต้นลิ้มรสกับความอร่อยจากอาหารสุดวิเศษแล้ว วิวก็สวยมาก คนไทยทุกคนที่ฉันเคยเจอก็ยอดเยี่ยมมาก และฉันก็รู้ว่าพวกคุณจะได้รับการดูแลจากคนไทยเป็นอย่างดี ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยและมีความสุขนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุดยอดไปเลย ฉันรักอาหารไทย ฉันชอบสตรีทฟู้ดของไทย ฉันคิดถึงประเทศไทย และฉันก็หวังว่าฉันจะมีโอกาสได้กลับไปเที่ยวที่นั่นอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว ตอนนี้พวกคุณอยู่ที่กรุงเทพแล้ว ประเทศนี้ดีและสวยงามมาก มันจะเป็นการผจญภัยสุดเจ๋งสำหรับคุณทั้งคู่ ฉันสนุกกับคลิปของพวกคุณจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ รักเมืองไทยที่สุด โดยเฉพาะเกาะพะงัน ส่วนกรุงเทพนั้นไม่ใช่สถานที่โปรดสำหรับฉันเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันนี่ชอบห้างสรรพสินค้าและอาหารของพวกเขามากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ต้องขึ้นไปที่เชียงใหม่ให้ได้นะ ไปทางเหนือ พื้นที่สูงขึ้น อากาศเย็นลง แถมยังมีที่เที่ยวและกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ มีทั้งที่อยู่ในเมืองและบนภูเขา ความคิดเห็นต่อมานะคะ อาหาร การเดินทาง และที่พักในประเทศไทยดีกว่าฟิลิปปินส์มาก แต่คุณก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าฟิลิปปินส์มีหาดทรายสีขาวที่ดีที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกคุณทั้งสองคนดูมีความสุขและสนุกสนานกันมากๆเลยนะ พวกคุณทำให้ผมอยากมาเที่ยวที่ประเทศไทยบ้างแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจะไม่ไปเที่ยวจนกว่าคนจะเลิกใส่แมส ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ประเทศไทยแตกต่างจากทุกประเทศในเอเชีย เพราะว่าประเทศไทยสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ในราคาที่ถูกมาก หรือถ้าต้องการการบริการระดับ วี ไอ พี ประเทศไทยก็มีเหมือนกัน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีคำบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ